กราบสบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี บุญสุขุสุคนสมองสุบอนบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ทางฝั่งไทยฝั่งลาวทางต่างประเทศพี่น้อง มันเป็นอีกซ่องมาเล่นน้ำอ้ายพี่น้องมื้อนี้ มาเล่นน้ำอ้ายแวก อืมพอดีขึ้นอ่าน้ำบ้านใหม่พอดีแน่พี่น้องเพิ่นมาแต่ส่งเล็กกับเฒ่าเพิ่น อืม
อ่ะ
เท่ไปซะ
เทคือกันกัน เทคือกันกัน อันนี้กาแฟ อันนี้กาแฟ เราถอด นี่นี่นี่
เพกซ่องมาเลยพี่น้องเอ้ย สบายดีปะลุงลูก สบายดีปะลุง
ไปดู
อันเต้น้ำอันเต้น้ำ อันเต้น้ำมาเต้น้ำลูกอ่าตัวบังคับมันใส่บังคับมันใส่
หน้าเดียวบ้าง
เออ เขาเลี้ยวเบิ่งคนรอ คนงามคนงามเขาเลี้ยวเบิ่งก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย
ไหน เอะถง ถงงาม
ฮะ ทงงาม
ถงให้แวกตามกัน
ฮะ
งาม ถง ถงดุงเป็นน้ำกุกัน
งามบ่ลูก
ถั่วถั่วดุงเป็นน้ำกุกัน
อืมงาม
คุณน้ำกุเตะนั่น
อืมงามกูเต้น
มือบอทันอาบน้ำได้
เออ ฮะ
มือบอทันอาบน้ำ
มาหามาทางน้ำบ่
โอ้
เออมาหามาใช่สะ บ่บังคับ น่าใช้ดอกบังคับ
หนูชอบเทบ
โอ้บังคับเห็ดแห้งมันก็เพ่เลย
ทับ
อ่า
มันโดดไฟเอามา
ใส่ ใส่ดอกบังคับน่ะ รถในแว็กอันนี้
โดดไอโมเอาไว้แหละ โดดตัวเดียว
ฮะ
มาแมน
อันบอกป้าลุงรู้บังคับมาจะใส่บังคับมาใส่
มาแมนโดดไอแวก
บังคับไปไปส่งเล็กกับเถาบ่ ฮะ
มาแมนโดดไอแวกตัวนี้
ใส่
มาแมนโดด
อ่ะสบายดีป้าลุงงามไหม เก่งอยู่บ่ลูก
มันมาแมนโดด โดดอีนั่น ขึ้นโดด อ่ะขึ้นโดดน้ำ ปีโดดงามงาม
เขาเบิ่งก็บ่ให้เบิ่งดิ เขาเบิ่งบ่ให้เบิ่งเพิ่น อย่าเดียวมาบ่เด้อพี่น้องเอ้ย
ถอยหลัง
อืม
ถอยหล Thank you.
ตาเมื่อแล้วเราบ่มาเอาสิจะย่างละทงน่ะ
ใช้ใช้ดี
บอกว่า
ใช้เนี่ย
เต็งเราบ่ให้เรามาเอาข่อยสิย่างลัดทงเต็งวะ
เด้
ปันให้ผู้นี้นะกว่า ลูกเอ้ย
อืม
ปันให้มาไหมเลยนะจักบาท
คนโดดน้ำแน่
หืมเอาเคยโดดบ่
รถแต่ว่ากล่องขี้พูนอยู่
คุณสั่ง
มันสิเบื่อได้บ่เบื่อ
อืม
คุณ
ฮะ
ดู ดูสิ ดูทงโดย
ไผมาแล้วนะ
ดูสิอ้วนนั่น
ไผมาแล้วนะ
อ้วนดำๆในดูสิเฮ้ย
ดูสิ
ผมแดงๆอันนั้นก็อีลูกนั่น
ขอยิงตะก่อน
อันใด
เจ้ยดูสิกับคนอ้วนเด้
เพิ่นมาเล่นรถมาคนเขามาท่วงเพิ่นเพิ่นอ้วนเพิ่นจะมาให้เขาบ่ให้เดียวมาเพิ่นว่า
บ่แม่นอีเจ้ยตัวนี้เนาะอีเจ้ยนะบ้านนั้นเนาะพี่โน่เนาะ
อ่า
อันเดียวกัน อันเดียวกันนั่นแล้ว อันเดียวกัน
อีบ้าประโยชน์
พวกเจ้าผู้เห็นยังเว้นน่ะมันเขาล่างหนาล่างตาออกเลยงามเด้อ อันนี้กันคือเฮานี่ดำๆคือเฮานี่นะเฮ้ยเอ้ยมันมีได้ขาวดอกนั่นน่ะเขารับกันเขาขาดเฮ็ดหน้าแรงนั่นปีเบิดขาดเบิดปี
ผู้ผู้ไปเล่นอยู่ผู้ไปพากันไปเล่นอยู่ผู้ไป
สวนมันนี่ก็บ่เฮ็ดหน้าออกจากไห้หน้าเฮียนลามเขาก็ลำเป็น
อืม
ก็เว้ากับความเดียวนั่น เออจิตใจก็เฮียนอยู่ตลอด
โอ้พี่น้องมาเฮือนพี่ได้เล่นขี้ดินพี่น้องอยู่ผู้บ่ได้ค่อยเล่นดินเล่นแต่แน่นั่นน่ะ
ได้คนคนไทยใต้นั้น
ผู้ใดจับไม้คือว่าเป็นน้ำไม้
เอาเฮ้ยเขาลำมวนกูคนคนไทยใต้นั่น กินบ่ เออ
เอ้าตะเฒ่ากะล่ำม่วนหนุ่มกะล่ำม่วน
มืออัน อันนั้นก็บักอันไม้น่ะก็มาอันน่ะบักแค้นก็มามื้อนั้นน่ะบักแค้นก็มาแม่บักแม่บักแค้นน่ะก็คนบ้านอยู่ในบ้านน้องนกเคียนนี่แม่บักแค้นน่ะแม่ลูกบักผู้เป็นลูกบักพระเอกน่ะ
นั่งลงลูกนั่งลง
โอเค
เออ
ทางนั้นน่ะแม่นล่ำม่วน
ส่งนะพ่อมันใช่ก็ได้
เออ
ส่งมันใช่นะ
นุ่งได้กันนำกันเบิดเสื้อพ่อเสื้อแม่นุ่งได้เบิด
ลงพ่อ
แกดินแกดินเออแกดิน
แต่ว่าคืนมันมันสินุ่งเสือมันได้
แกนั้นใช่ว่านั่นแหละที่เพื่อนในลูก
รถตกโอ้ยรถตกแล้วรถตกเหวแล้ว
โดดจกไปไทย
รถตกแล้ว
อืมโดด
อ่ะเทดินเทดินมาครับมากระถอกดินอยู่พี่ลูกนี่ ถอกใส่กระถางดอกไม้นี่ลูก
พ่อ นี่ นี่นี่ พ่อ
หืม
อืม
น้ำจะไปถ่ายป่ะนี่ ฮะ ยิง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 ปังปัง ยิงลูกนี่
หน้ามันคือไทยว่ะ
ฮะ
หน้า
น้ำมันบ่มี ก็เตอพี่น้องเอ้ย บ่ใจเพิ่นก็มาซอยเวียกพี่น้องมื้อเช้านี่บ่ทันเมื่อดอกพี่น้อง
สบายดีปะลุงก่อนสบายดีปะลุง
สวัสดีปะลูกก่อนเลยลูกเอ้ย
ลงสบายดีปะลุงงามลง ลง
ลงแล้ว
บาดีบาดู
เก่งเก่งมากเก่งมาก
บาดีบาน้อง
โดยเก่งอะไรอ๋อเตอโอ้
อยากลงก่อนนะพี่น้องไอ้ลงเลย
เด็กน้อยลายพี่น้อง อ่าตกผู้สาวเด็กน้อยบัดนี้ สบายดีป่ะลูกนะแม่ลูก อ่า อาเต้เอ้ย อ่าตัวหนังคือหนังนานๆอ่ะนะ นั่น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  โอ้โหเห็นเลยพี่น้องเอ้ยอ่าตัวนู่นรถเที่ยวเลยพี่น้อง
ไม่
อย่าอยู่กันลูกได้สิล่มลูก
บัดน้ำมัน แม่
ฮะ
ได้รถ
ได้รถไปเอาหน่อยแม่นั่นน่ะ
โดดไหน
เอามาเล่นนะแม่
โดดไหน
รถจะใช้ครับ
โดดได้โดดหน่อย
บอกน้อยบ่มีหยังละป้าเมื่อใด
เออเออ เตะบานละบานนี่ อ่ะเตะพี่มาลุงสิหับมาเตะมาไว้
พันไปสองพันสองสองพันหนึ่ง พันหาหกเดือนโอ้หายไปบ้านเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งเบิ่งไอ้อ้วนไปบ้านโอ้ย โอ้โอ้มันโอ้นั่นตามแต่หัวคนหน่อย ติดหัวล้าน
เออมันมันถือก็ได้ลูกมันถือก็ได้มาเล่นพี่
โดดโดดโดด
ฮะ
ยังก็ลูก
โดดหน่อย
ไม่ใช่
ใช้ลูกรถใหญ่ ใช้มาหามาตัวนี้
อืม
เอาตัวนี้
บอ
เอาตัวไหนจ้ะ คันนี้
แต่มันยังเนาะ
ไอ้เนี่ย
เออมากละอย่ามากมันที่ลูกจะมากมันที่มันสิเพมันก็บ่ได้เล่นนี่แล้วบัดนานะอืมยังลูก
เออทำนี้แหละ
อ่ามันบืนอันยุ่ยุ่เฮ็ดรถรถตกเหวด้วยหากับแม่แบกนะ
นะ ไอ้แบ๊กเอามาถ่ายตัวนี้
อืม
เรื่อยเรื่อย Thank you.
อ่ะเลี้ยวมาเลี้ยวมาดูฮะอ่าเด้ออันเดนะอันแค้นน่ะนะคือใหญ่แท้ลูกอันน่ะแค้นน่ะสำคาลูกเอาลูกแค้นนี่นะนี่พี่น้องพี่น้องเอ้ยแค้นลงก็โหรวยลอยพี่น้องโหเบิ่ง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 พุงดิให้ลุงเบิ่งในพุงนี่พุงใหญ่ๆนี่นะอย่าเบิ่งพุงใหญ่ๆนี่นะพุงใหญ่ๆนี่นะเอาเบิ่งแก้มเบิ่งแก้ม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 นี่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 
ยังว่าใหญ่เป็นลูกมันก็ข้านเลยเนาะ
มันจะพุงกับตาอย่าหักมันลูกอย่าหักมันเออแล้วมันก็แตกมันก็บ่ได้เล่นแล้วบัดนานะ
เล็กมาเดี๋ยว
อ่า
อืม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 
ห้ามเทียยังนั่นจะขึ้นเทิงเด้อเด้อยันตกเด้อ
จะขึ้นไปได้
ตกได้ลูก
มาบ่ไปเซเว่นตีน้ำแม่นะบ่บ่หัน
สิไปเซเว่นบ่ฮันสิไปเซเว่นบ่
ไปพุ่นถ่าบ่หันได้ปะ
ฮันสิไปเซเว่นแล้วพี่น้องมาให้ก็สมมาพอควรขอบคุญขอบคุณทุกๆท่านที่เขามาติดตามรับชมเด้อพี่น้องให้เย็นเป็นสุขเป็นสุขสุขคนสุหมองสุบอนบ่ว่าจะเป็นทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวทั้งต่างประเทศพบพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดีพี่น้อง